สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี อีลาน้อยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หายใจเข้าหายใจออกนะครับก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับ ตกใจนะครับมื้อเช้านี่ตกใจนะครับ เห็นเงาะน้อยนะครับ เงาะน้อยกับยาวเป็นตะเบิงนะครับ ไปโชว์รูมนะครับโตโยต้านะครับเพิ่นสิไปออกรถบ่ว่าซั่นนะครับ เห็นเพิ่นไปดูรถนะครับ ไปกับยายไล่นะครับ ไปกับการไอการใช้วิไลศิลป์นะครับเงาะน้อยกับยาวเป็นตะเบิงนะครับเพิ่งเข้ามาอยู่วงสาวน้อยนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับเห็นตอนนี้ก็เห็นเพิ่นอยู่แถวแถวบ้านพักของบอสโจนะครับก็ตกใจตอนแรกโอ้เพิ่นเพิ่นคือสิรวยเร็วแท้เนาะ <laughs> เพิ่งยอดซับคนติดตามของยาวเป็นตะเบิงนะครับเพิ่งครบหมื่นไปมือมือมือว่านนะครับ มือสองมือนี่แหละครับเพิ่งครบหนึ่งหมื่นคนติดตามนะครับมื้อนี้เห็นเพิ่นไปโชว์รูมโตโยต้านะครับ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตกใจว่าโอ้สิไปออกรถออกเรือบ่นะครับเพิ่นไปยืนถ่ายคู่กับรถเก๋งคันน้อยๆครับรถเก๋งน่าจะเป็น Vios นะครับ ส่วนเงาะน้อยนะครับ ไปยืนถ่ายคู่กับ Fortuner นะครับก็ตกใจคือกันครับ โอ้ดีใจนำเพิ่นสิได้ไปออกรถว่าซั่นนะครับ สรุปแล้วยายไล่เฉลยนะครับยายไล่เพิ่นไปรับป้ายนะครับ รับป้ายของรถตู้นอนเพิ่นนะครับ โคตรรวยนะครับ กับรถปิกอัพคันหนึ่งที่เพิ่นซื้อไปไว้ที่บ้านนะครับเป็นป้ายขาวนะครับส่วนป้ายขาวของน้องโคตรรวยนะครับ เป็นรถนอนนะครับ ป้ายทะเบียนอีหยังครับ ป้ายทะเบียนนะครับ พี่น้องจำตัวเลขนี้ดีๆนะครับ สองเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ สองเจ็ดศูนย์เก้า ป้ายทะเบียนใหม่นะครับ ของรถโคตรรวยของยายไล่นะครับ พี่น้องสิสังเกตเห็นนะครับยายไร่นะครับ เพิ่นมักสิถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกดูดูนะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นหวยทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับฝั่งลาวนะครับก็ถูกนะครับอ่าจากเลขเลขทะเบียนรถแน่นะครับ เลขจากน้องอุ๋งอิ๋งแน่นะครับอ่าเพิ่นก็สิได้มีมีอ่ามีดวงทั้งนี้นะครับ พี่น้องก็อยากถูกหวยเลยเบอร์ก็จดนี่ไว้ครับ จดเลขทะเบียนมันไว้สองเจ็ดศูนย์เก้าเด้อพี่น้องนะครับมาว่าถึงยายไล่นะครับ เพิ่นตั้งแต่ผู้ชายเข้าครัวนะครับ ติดตามสาวน้อยก็เห็นเพิ่นอยู่กับสาวน้อยมาแล้วนะครับ หลายปีแล้วครับ หลายปีแล้วนะครับเพิ่นล่ำอ่าเพิ่นล่ำเป็น เป็นพ่อพญาแน่เป็นโตโกงแน่นะครับ หลายบทบาทนะครับสำหรับยายไลนะครับเล่นหลายรถเล่นหลายบทบาทนะครับเอ่อเพิ่นเป็นหมอลำนะครับ นิสัยดีนะครับนิสัยดีตรงต่อเวลานะครับเสมอต้นเสมอปลายนะครับบ่ลาบ่ขาดบ่ป่วยบ่หยังนะครับ เห็นเพิ่นไปกับวงตลอดนะครับสำหรับยายไลหรือกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับก็ถือว่าเป็นหมอลำที่หมอลำหมอลำที่มีคุณภาพน่าเป็นแบบอย่างสำหรับหมอลำรุ่นน้องๆอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับยายไลนะครับ มันเป็นเสมอต้นเสมอปลายนะครับ มีความขยันนะครับ ขยันอีหยังบ่นะครับ ขยันทำคลิปนะครับ ตั้งแต่ผมเห็นเพิ่นทำคลิปนะครับ ตั้งแต่ยังบ่มีน้องนะครับ ตั้งแต่หลังจากน้องกลับมานะครับ เพิ่นก็ขยันนะครับทำคลิปมือละสิบคลิปยี่สิบคลิปนะครับ พี่น้องคิดเบิ่งนะครับ ขนาดว่าหนุ่มโจนะครับบอสโจนะครับ ที่ว่ามีคอนเทนต์เฉพาะคอนเทนต์นะครับทำคลิปหลายๆนะครับยังสู้ยายไลบ่ได้นะครับอ่าผู้ชายเข้าครัวลองมือละครับมือหนึ่งหาคลิปนี่ก็สุดยอดแล้วครับ หาคอนเทนต์บ่ได้แล้วนะครับมือหนึ่งหาคลิปนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับสำหรับยายไลนี่นะมือหนึ่งนะครับเพิ่นเคยทำเป็นประวัติศาสตร์ไปประมาณสามสิบคลิปนะครับสามสิบคลิป สุดยอด ทุกมือเนี่ยครับบ่ต่ำกว่าสิบคลิปทำแต่ละมือนะครับก็มีรายได้จาก YouTube นะครับ เป็นกอบเป็นกำนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับเพิ่นจะออกรถนะครับบ่ว่าสิเป็นรถอ่ารถเก๋งนะครับ รถอ่าปิกอัพนะครับมาก็เป็นรถ รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นของมิซูนะครับ มาคันอีกคันหนึ่งคันปัจจุบันนะครับ เป็นน้องโคตรรวยนะครับ เป็นโตโยต้านะครับหน้าจรวดนะครับเพิ่นก็ไปตกแต่งทำเป็นรถบ้านนะครับสำหรับอ่าสำหรับเดินทางไปตามอ่าไปตามคณะไปนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปเล่นไซกันตามไปนะครับ ลักษณะเป็นรถนอนนะครับ เอาไว้จอดนอนด้านหลังเวทีก็ได้นะครับก็ได้ข่าวว่าปีนี้ยายไลนะครับก็สิบ่ขึ้นวงนะครับสิบ่ลำนะครับเพิ่นสิไปถ่าย YouTube อย่างเดียวนะครับ ผู้ชายเข้าครัวเคยถามนะครับ เคยถามเจอยายไร่ที่มอขอนแก่นนะครับ ไปผมไปเรียนโซเชียลกับบอสโจนะครับชมเพิ่นว่ารถโอ้รถงามเนาะยายไร่เนาะสุดยอดเลยนะครับมีคนขับละบ่นะครับ อ่าเพิ่นว่าขับเองว่าซั่นเพิ่นว่าขับเอง ตอนแรกผมก็บ่รู้ว่าเอ๊ะคือสิไหวเนาะขับเองนะครับ เพราะว่าถ้าร้องถ้ารำแล้วนะมันบ่ได้นอนนะครับถ้ามาขับเองนี่ เวลาเดินทางไกลๆมันสิเมื่อยสิล้านะครับ ง่วงนอนนะครับ เสี่ยงกับอุบัติเหตุนะครับอ่าพอมารู้ทีหลังว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นลำปีนี้เพิ่นว่าสิถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับก็ก็โล่งอกนำเพิ่นนะครับ <laughs> ที่ผู้ชายเขาครัวถามเพราะว่าอ่าเกิดเพิ่นบ่มีนะครับบ่มีอ่าโชเฟอร์นะครับ ผู้ชายเข้าครัวก็สิไปสมัครเป็นโชเฟอร์นะครับ อาศัยว่าได้ไปถ่ายคลิปนำเพิ่นนะครับ <laughs> ไปทำคอนเทนต์นำไอ้อ่ายายไล่นะครับก็ถือว่านะครับเป็นเป็นบุคลากรที่อ่าสุดยอดอีกท่านหนึ่งนะครับก็บ่แน่นะครับอ่าปีหน้าปีอ่าปีหน้าปีรุ่นนะครับ หรือว่าฤดูกาลหน้านะครับ อาจสิเห็นอ้ายกรรชัยเพิ่นกลับมาขึ้นวงอีกก็ได้นะครับบ่แน่ดอกครับนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังอายุยังบ่หลายนะครับ นอกจากนี้นะครับอ่ายายไล่นะครับเพิ่นยังอ่าสนิทกับน้องอุ๋งอิ๋งครับติดกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นก็อ่าไลฟ์สดนะครับระดมนะครับมาลัยนะครับให้น้องเพราะว่าสิเป็นเปิดวงปิดวงนะครับอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นหลายนะครับก็ได้มาลัยได้เงินเป็นก้อนนะครับ มอบให้ทั้งแม่แม่น้อยนะครับน้องไอ้แม่น้อยนะครับเอาไปเฮ็ดพวงมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับอ่าถือว่ายายไล่นี่ก็เป็นซ้ำคล้ายๆซ้ำเป็นผู้บริหารผู้หนึ่งล่ะครับคิดว่านะครับอ่านะครับก็อยู่กับสาวน้อยมาดนนะครับอ่าคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งหลายๆครับ ฝากช่องผู้ชายเข้าครัวนะครับ ฝากกดติดตามให้ในเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ